สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ checkbox นะครับ เป็นการทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ติ๊กว่าจะสอบโอเน็ตหรือไม่สอบนะครับ คนไหนที่สอบก็ติ๊ก คนไหนไม่สอบก็ไม่ต้องติ๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนที่ติ๊กสอบก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ นักเรียนที่ไม่ติ๊กสอบก็จะมีข้อมูลแบบนี้ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาลงชื่อเข้าใช้บัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ มาที่ Drive คลิกขวาครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ผมจะสร้างโฟลเดอร์ว่า checkbox เสร็จแล้วกดสร้างครับ ไปที่ checkbox ของเราครับ ไปที่โฟลเดอร์ checkbox หลังจากนั้นให้เราคลิกขวานะครับ เพื่อเรียก Spreadsheet ขึ้นมา Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อว่า checkbox checkbox สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเราก็มาออกแบบตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราจะมีอะไรบ้าง ผมจะขอก๊อปข้อมูลตรงนี้นะครับ มาวาง เพื่อความรวดเร็ว ส่วนตรงนี้ผมก็จะลบออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มของเรานะครับ ที่เราจะมาทำให้นักเรียนเช็คนะครับ ก็จะขอยกตัวอย่างสักหกคนนะครับ เมื่อเราได้ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่คอลัมน์ F นะครับ ตรงที่คำว่าสอบแถวแรกเลย แถวที่ห้า ให้เราไปที่คำว่าแทรก ไปที่เครื่องทำเครื่องหมายครับ ช่องทำเครื่องหมาย ติ๊กขึ้นมานะครับ ก็จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ติ๊กตรงนี้ก็จะขึ้น true ก็คือจริง ถ้าออกก็จะเป็น false นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาครับ มาที่การกำหนดรูปแบบตามเงื่อนไข ใช้กับช่วงตรงนี้ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ให้เราใส่โคลอนเข้าไปนะครับ เรามีนักเรียนเท่าไหร่นะครับ มีนักเรียนถึงแถวที่เท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนก็ให้เราใส่ตามจำนวนนักเรียนเลยนะครับในที่นี้ผมกำหนดไว้ที่ หก คนอยู่ที่แถวที่ สิบ นะครับ ผมก็จะใส่เป็น เอฟ สิบ มาที่ตรงจัดรูปแบบเซลล์ จัดรูปแบบเซลล์ตรงว่างเปล่านะ ตรงไม่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรที่กำหนดเอง สูตรที่กำหนดเองนะครับ ค่าหรือสูตร อันนี้เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใส่ string เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเอาช่วงที่อยู่ข้างบนนะครับ ใส่เข้ามา เอฟ ห้า colon เอฟ สิบ ก็คือจาก เอฟ ห้า จนถึงจำนวนทั้งหมดนะครับ เอฟ สิบ ตรงนี้ เราจะกำหนดให้เป็น true ก่อนนะครับ T U E เสร็จแล้วให้เรากดเสร็จสิ้นครับ สเกลสีเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราอยากได้ค่าสีไหนนะครับ หรือเราไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้สีนี้ก็ได้ โอเคเนาะ เสร็จสิ้น หลังจากนั้นให้เราติ๊กออกครับ แล้วมาเพิ่มกฎ เสร็จแล้วให้ทำเหมือนอันเมื่อกี้นะครับ colon เอฟ สิบ ตามจำนวนนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงไม่ว่างเปล่าจัดรูปแบบเซลล์ ตรงไม่ว่างเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นสูตรที่กำหนดเอง แล้วเราก็มากำหนดค่าตรงนี้ว่า string ใส่คำว่า เอฟ ห้า colon เอฟ สิบ เท่ากับ false เสร็จแล้วให้เรากดเสร็จสิ้นครับ ก็จะขึ้นแถบรูปแบบที่มีเงื่อนไขขึ้นมาแบบนี้นะครับ สองเงื่อนไขแบบนี้ แล้วเราก็กดออกได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ลากเลยครับ ลากลงมาแบบนี้นะครับ ของเราก็ลากตามจำนวนนักเรียนที่มีเลย หลังจากนั้นให้เราลองติ๊กครับ ติ๊กสามไม่ติ๊กสามสอบสามคนไม่ไม่สอบสามคนนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้างตัวแผนงานขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกตัวชีตที่หนึ่งนี้นะครับ ให้เราทำสำเนา เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนเป็นสอบ เปลี่ยนเป็นสอบ ตรงนี้ให้เราลบออกก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องลบออก รายชื่อนักเรียนเราก็ต้องลบออกนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่านักเรียนคนไหนที่ที่จะสอบบ้าง เราจะไม่รู้นะครับ พอเราลบข้อมูลตรงเซลล์ออกนะครับ ให้เรามาใส่คำสั่งนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่สองคำสั่งนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก่อนคำสั่งแรกนะครับ ใส่คำว่า query กดพิมพ์คำว่า q แล้วก็กด enter ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ single quote แบบนี้นะครับ แล้วมาที่คำว่า sheet ตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า sheet หนึ่ง พิมพ์ sheet หนึ่งครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย single quote ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ใส่คอลัมน์คอลัมน์ที่หนึ่งคือ บี ห้า นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งคือ บี ห้า ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็น บี ห้า อ่า B แถวที่ห้านะครับ ใส่โคลอนครับ มีอยู่ทั้งหมด กี่คอลัมน์ครับ มีอยู่ถึง G เราก็ใส่ตัวนี้ G ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่คอมมาครับ วรรค ใส่คำว่า double quote ครับ ใส่คำว่า where ใส่ f ครับ f ในที่นี้เราต้องการที่จะนับจำนวนที่ที่สอบนะครับ ให้ปรากฏตรงช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่คำว่า f นะครับ ถ้าเราตรงกับคอลัมน์อื่น เราปรับตามคอลัมน์ของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ ใส่คำว่า true T R U E นะครับ แล้วก็ใส่ double quote เข้ามานะครับ เสร็จแล้ว enter ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะปรากฏนักเรียนที่ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จัดการแถวของเราให้เท่ากันนะครับ เอาสัก ยี่สิบห้า แล้วกัน โอเคครับ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องการฟอนต์ที่พอดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอซูมขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ตรงนี้ผมก็จะปรับให้มันเป็น สิบสี่ นะครับ ส่วน to ตรงนี้เราก็ปรับให้เป็นให้ลดลงก็ได้นะครับ เป็น สิบสอง พอ หรือ สิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าเราติ๊กนักเรียนมาทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ ติ๊ก ติ๊กมาทั้งหมด ตรงสอบนี้ก็จะปรากฏว่านักเรียนจะขึ้น true ทั้งหมด อ่า ซึ่ง true ตัวนี้เราสามารถทำให้เป็นกล่องเครื่องหมายเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ทีนี้ในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าสมมติว่านักเรียนเขาไม่สอบเลย ตรงนี้มันก็จะขึ้นช่องว่างมานะครับ เมื่อขึ้นช่องว่างมาตัวนี้มันจะขึ้นคำว่า เอ็น เอ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาใส่คำสั่งเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่คำว่า if error เข้าไป if error ข้างหลังเราก็มาใส่แค่ตัวให้เป็นค่าว่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ enter ครับ อ่า ก็จะมีค่าว่างแบบนี้ แล้วลองติ๊กดูนะครับ ทีนี้ ติ๊กนักเรียนที่เข้าสอบครับ ก็จะปรากฏนักเรียนที่เข้าสอบขึ้นมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าสอบครับ ให้เรามาคลิกที่สอบทำสำเนาครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไม่สอบ ไม่สอบ เราก็แค่มาเปลี่ยนคำสั่งตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า true เป็นคำว่า false f a l s e นะครับ เสร็จแล้ว enter ครับ ก็จะปรากฏนักเรียนที่ไม่สอบขึ้นมา ก็จะเป็น false แบบนี้ ถ้านักเรียนที่กรอกข้อมูลนะครับ แจ้งข้อมูลติ๊กเลือกทุกคนแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับตรงนี้ให้มันเป็นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะมาทำเครื่องหมายตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ช่องขาวๆแบบนี้ก็คือนักเรียนไม่สอบ ตรงนี้เราก็มาแก้เป็นไม่สอบนะครับ ไม่สอบ หลังจากนั้นนะครับ เราอาจจะมากำหนดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกำหนดข้างบนนี้นะครับกำหนดข้างบนนี้ว่าจำนวนนักเรียนจำนวนที่สอบ ใส่คำสั่งนับเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น count if เราก็จะใส่เป็น count if นะครับ count if เราก็ติ๊กตรงนี้เลยถึงนี่นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่คอมมาครับ ใส่คำว่า true เข้าไป วงเล็บปิดครับ enter ตรงนี้เราก็จะจัดกลางนิดหนึ่งอ้าวนักเรียนที่มีความประสงค์จะสอบมีอยู่สามคนนะครับ ก็จะขึ้นรายชื่อตรงนี้มาอ่าก็จะขึ้นจำนวนตรงนี้มานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนที่ไม่สอบ ในกรณีที่มีนักเรียนเยอะๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะสรุปข้อมูลตรงนี้เอาไว้จำนวนนักเรียน ที่ไม่สอบตรงนี้เราก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่คำว่า count if ก็เลือกจากนี่มาถึงนี่เลย เสร็จแล้วเราก็ใส่คำว่า false เข้าไป enter นะครับ มันคือขึ้นหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอฟ ห้า ถึง เอฟ สิบ เอฟ ห้า ถึง เอฟ สิบ เข้า if เอา if หายไปไหน อ๋อ เข้า if ใส่ if เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ตรงนี้ใหม่ C O U N T เข้า if อ่า enter ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้จำนวนนักเรียนที่ไม่สอบนะครับ เราก็จะได้แบบสำรวจนักเรียนที่ประสงค์จะเข้าสอบก็สามารถที่จะเข้ามาติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กติ๊กติ๊กตรงนี้ได้เลย ก็จะสะดวกได้ข้อมูลนักเรียนได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปทำฟอร์มนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเขียนโค้ดนะครับ เราก็สามารถที่จะได้จำนวนนักเรียนเหมือนกันนะครับ ในตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนต้องถ้าเราต้องการที่จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยม เราก็สามารถมาติ๊กตรงนี้นะครับ ในส่วนที่มันหายไปเดี๋ยวเราค่อยไปลบออกเอาก็ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นำเทคนิควิธีการทำ checkbox นะครับ ในการสำรวจนักเรียน ว่าจะสอบหรือไม่สอบโอเน็ตนะครับด้วยวิธีการ checkbox นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ